ประตู <laughs> เบิ้ลตัดสับระเบิดกับค่างวด หกพันแปดร้อย บาทนะไปชมครับนี่คือฉลามโคก นะฉลามโคก
แม่แม่นหยังฉลามโคกอ้าย
<laughs> หรือฉลามบกนั่นเอง
อ๋อ
โคกไปว่าอยู่ทางบก
เออ
<laughs> อ้าวนะแต่งเต็มวัยรุ่นเขารู้กันนะกระจกซัสแกร์ฝาโปรงคาร์บอนล้อแม็ก อาร์ พี เอฟ และที่สำคัญล้อล้นๆพวงมาลัยนาดีด้วย นะผ่อน หกพันแปดร้อย บาทเริ่มผ่อนอีกทีกุมภาปีหน้าโคตรสุดไอเสมรถซิ่งจัดให้ไปชม นะเบิ้ลนี่โอ้ยปัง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  นะ โชว์สักหน่อยไม่รู้เลย โอ้ยนึกว่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะที่ยิงก็ใส่เสียแป้ง <laughs> โอ้ โอ้ยโอ้ย นะผ่อน หกพันแปดร้อย เริ่มผ่อนอีกทีนู่นแหละ กุมภาปีหน้า ขายห้าแสนกว่าบาทนะฟรีดาวฟรีกองฟรีกัดฟรีโอนเอาไปหกเดือนแรกผ่อน หกพันแปดร้อย หลังนั้นผ่อน หนึ่งหมื่น นะพิมพ์คำว่าสุดสุดแล้วก็สุดไกเกษมรถซิ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋า